<laughs> มันแย่ <laughs> พี่น้องเด็กน้อยยางน้ำดาก เบ้อ ฮิปฮิป พาหลานไปปูสาด ยางน้ำดาก ยางน้ำกดย้ายต่อยต่อย มาแล้ว ไอ้ ปูนี่ลูก นี่ โอ้ ว่าจะปูเอา พี่น้อง เอาแนวเสียงลูกเอาแนวเสียงเอาแนวเสียง นี่ มันจะนั่งนะนั่งนับกันได้หลาย เฮ้ย ไป ไป เฮ้ย ไป <laughs>
ยายสา
ฮะ
ถ้าหนูออกไปข้างนอกจะเข้าเลยแต่ว่ามีหยังกินบ่
ไป ไปเข้าไปเลาะ พาหลานเลาะบ้านนี่ ส่วนย้ายเลาะแล้ว ล่าสุด ล่าสุดส่วนไม่ใหญ่เลาะแล้วบ้านนี้ จะมียิงปืนไหมนะ ไปเราจะไปยิงปืนอีกเหรอ
มีเงินอยู่200-300ค่ะ
ว้ายไม่เป็นไร มากับ มาดามอาย มากับมาดามอาอาย เออ ระดับ
เลขหยังอีก
ระดับมาดามอาอายเนาะ แค่ข่อยมาอย่างน้อยพี่น้องไว้บัดนี้ มีอย่างเนี้ยว่า มีแค่นี้ว่าพอดีแหละซื้อน้ำยายอยากซื้อน้ำพอดี ยายยืมตังค์หน่อย
เอากี่บาท
ยายขอตังค์หน่อย
กี่บาทคะ
เฮ้ยยายพูดเล่น เอา เป็น นมเย็นครับใส่ถุง ครับผมโอเค ลูกเอายังลูก กินอะไรกินอะไรไหม <laughs> กินอะไรไหม มันไม่ปืนให้ยิ่งไว้มือนี่
บอหนูสิเอาขนมปังปิ้ง
เอาขนมปังปิ้งบ่ พี่น้อง พอเขาบ่อยู่ ขอสิ ใส่เงินหลานมือนี่ คน